ข้อ 471 คุณมีขันติเป็นต้นชื่อว่าธรรมจริงดังนั้นขันติชื่อว่าตบะวงเล็บมาในบาทคาถานี้ว่าความอดกลั้นคือความทนทานเป็นตบะธรรมอย่างยิ่งศีลชื่อว่าตบะวงเล็บมาในโลมสักกัสปะชาดกเราจะละกามทั้งหลายทำตบะ อุโบสถกรรมชื่อว่าตบะวงเล็บมาในมหาหังสชาดกว่า เราพิจารณาเห็นกุศลธรรมเหล่านั้นคือทานหนึ่งศีลหนึ่งบริจาคหนึ่งความซื่อตรงหนึ่งความอ่อนโยนหนึ่งตบะหนึ่งวงเล็บความไม่โกรธหนึ่งความไม่เบียดเบียนหนึ่งความอดทนหนึ่งความไม่ยินร้ายหนึ่งซึ่งตั้งอยู่แล้วในตนกิจมีการเรียนพระพุทธพจน์เป็นอาทิก็ชื่อว่าตบะวงเล็บมาในบาทคาถานี้ว่า ความเพียรเครื่องเผาผลาญกิเลสของหมู่ชนผู้พร้อมเพรียงกันเป็นเหตุนำสุขมาให้ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาธรรมบทท่านจึงกล่าวว่าก็การเรียนพระพุทธพจน์ก็ดีการรักษาธุดงค์ก็ดีการกระทำสมณธรรมก็ดีแห่งชนผู้พร้อมเพรียงกันทั้งหลายคือหมู่ชนผู้มีจิตเป็นอันเดียวกันย่อมนำสุขมาให้เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าสมัคคานางตโปสุโข